ต้มยำเห็ดโคนจริงๆนะ มาแวะไปผัดกะเพราก่อนแป๊บหนึ่งใช้เครื่องปั่นอีไลเหมือนเดิม มาแอบใส่พริกแห้งสักนิดจะได้ชุน ปั่นไก่ตามไปเลย เดี๋ยวใจก็ได้กิน ไม่ต้องล้างนะ ปั่นต่อไปเลย ทีนี้แหละเอาไปผัดต่อแล้ว
จะมีอาการชุนขึ้นมูกสักนิดนึงนะคะ จากนั้นก็เอาไก่ที่ปั่นน่ะลงไปเลยค่ะ ปรุงรสตามชอบได้เลยนะคะใส่ซีอิ๊วขาวนิดนึงจ้า
แอบ
ซีอิ๊วดำเพิ่มสีสัน คนทุกอย่างเลยค่ะ แล้วก็ตามกับใบกะเพราค่ะ เริ่มหอมแล้วอย่างอื่นไม่มีค่ะ ไม่ต้องใส่ค่ะ เท่านี้ก็พอ
ตามมากับเมนูที่สองนะคะเห็ดโคนที่อยู่ในตู้เย็นมากกว่าหกเดือน ไม่ได้ต้มหรือนึ่งแต่อย่างใดนะคะ สดๆนี่แหละเอาไปใส่ห้องฟิตไว้ ใส่เครื่องต้มยำในน้ำที่ไม่เดือดค่ะ ย้ำว่าน้ำเดือดหรือไม่เดือดก็ได้นะจ๊ะ ปรุงรสเกลือกับน้ำตาลนะคะ จากนั้นก็ตามกับเห็ดเลยค่ะ ถ้าเป็นเห็ดโคนสดๆใช่ไหมคะ มันจะมีความหวาน แต่พอผ่านการแช่ฟิตมาแล้วความหวานส่วนนั้นก็จะหายไป แต่ก็ยังคงมีรสชาติของเห็ดมีความกรุบกรอบเหมือนเดิมค่ะ ขึ้นเชื่อว่าต้มยำมันต้องจี๊ดจ๊าดใช่ไหมคะ บีบมะนาวปรุงรสเพิ่มไปอีกสักนิดนึงสดน้ำร้อนๆให้ว่าได้แรงนี้